นี่
ตื้อตื้อ
อะไร
จังหวะมานี่ไปเลยนะ เออ แน่หรือ อะ ขอมันไม่เอา ดราม่าดราม่า อกหวาน หวั่นไหวไม่รู้สึกอะไม่รู้เท่ากับร้านหนึ่ง
ไม่เอาอ่ะ
อายแม่อายอ๋อ
นี่อายเนี่ย ก็ไม่บอกอายบอกอายแม่ อ้าวอายมาก อายมากอ่ะ
ว่า
โอ้โห
โอ้โห
ไม่ขอแล้ว ลองชาติหน้าเลยดีกว่า
พอก่อนอายเขา อันนี้ขนาดอายแล้ว
ไม่ทันแล้วแหละ
บอกช้าเกินไปไหมเธอ
ได้
แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน
ง่วงแล้วว่ะ
ปีนี้เลิกดีวันจันทร์ ตั้งตารอ อกหวาน วันไหว มันใจ
พอต้องอื้อต้องอื้อมาก
ผู้ชายรูปหล่อ
ต้องอื้ออื้ออื้อพอดีอ่ะ
บงเหอะเหรอ รอก็เมื่อสายบัว
เหมือนสายบัว
น้องอายเขานะ ความชักนินทากันทั่ว ชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัว กลัวใจของพี่หนักหนา จะขอ ก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม เหมือนเหมือนเหมือน ตึ๊ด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 
เจ็บนิ้วโป้งอ่ะ
Let's get it started in here เหมือนเลยอะตอนขึ้นตอนน่ะ
เฮ้ยเพลงนี้เหมือนขึ้นแบบเพลงแบบพวกแบบ
เออ
นางโชว์อย่างเงี้ย